เป็นศิษย์เก่าของเรือนจำอยู่แล้ว ดังนั้นจึงผ่านวันเวลามาด้วยความไม่ได้รู้สึกว่าจะเป็นความยากลำบากอะไรที่จะเกินทนทานรับได้ ที่ห่วงใยก็คือห่วงใยคนข้างนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หรือว่ากระทั่งเพื่อนมิตรพี่น้อง ผู้ร่วมอุดมการณ์ก็ตาม เนื่องจากว่าการ เข้าไปอยู่ในเรือนจำคราวนี้ ผม สูญเสียคุณพ่อนะครับ ตั้งแต่ ในช่วงไม่กี่วันแรก ดังนั้น ก็นึกถึง คนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คน3คนที่ต้อง เข้มแข็งและยืนหยัดต่อสู้ร่วมกันกับผมโดยไม่มีทางเลือก และโดยไม่มีเงื่อนไขที่จะปฏิเสธ ก็คือภรรยาและก็ลูกๆอีก2คน ก็หลังจากวันที่สูญเสียคุณพ่อไปก็ คิดห่วง เรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่ผม ได้สัมผัสก็คือ ทั้งภรรยาและลูกๆได้ส่งมอบความเข้มแข็ง ให้กับผมอยู่เสมอ ถ้าใครจะบอกว่า ผมพอจะเป็นนักต่อสู้ทางการเมืองได้คนหนึ่ง ผมก็บอกว่าคนแบบผมเนี่ย ต้องเคารพ ต้องยกย่องหัวใจของภรรยากับลูกๆจริงๆเพราะว่า ตลอด ชีวิต10 กว่าปีของการ ใช้ชีวิตคู่ ผมไปอยู่ในเรือนจำสักปีกว่าแล้ว แล้วก็3คนแม่ลูกก็ยืนหยัดสู้เคียงข้างผมมาตลอด ก็ต้อง ขอขอบคุณไว้ตรงนี้
แสดงความยินดีแล้วก็ดีใจที่พี่เต้นได้ออกรวมถึง น้องๆนะแกนนำในปัจจุบันแล้วก็รวมถึงน้องๆที่มีโอกาสเข้าไปในเรือนจำนะฮะก็ฝากขอบคุณพี่เต้นมาด้วยนะฮะ
รับทราบครับ